นอกจากนี้เองจังหวัดยโสธรนอกจากในเรื่องของการเตรียมพร้อมรับมือสำหรับสถานการณ์น้ำแล้วยังต้องการที่จะพัฒนาในมิติอื่นๆอีกนำซึ่งทางจังหวัดยโสธรเองก็สั่งอปทครับทั่วจังหวัดเตรียมความพร้อมนะครับตั้งรับอุทกภัยปูพรมพัฒนาในทุกๆมิติตั้งแต่ปราบโกงสร้างเด็ก อี เอฟ นะครับยันบริหารงบประมาณครับ ว่าที่ร้อยตรีขันชัยทันทีมาครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเป็นประธานการประชุมมอบนโยบายและภารกิจสำคัญแก่ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วทั้งจังหวัดเน้นย้ำให้ทุกหน่วยครับเหตุงานเชิงรุกครอบคลุมทุกมิติตั้งแต่การเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์ฉุกเฉินการสร้างสังคมโปร่งใสการพัฒนาทุนมนุษย์ไปจนฮอดนะครับการบริหารงบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพโดยภารกิจเร่งด่วนเองที่สำคัญเรื่องแรกก็คือเป็นการเตรียมความพร้อมรับมืออุทกภัยในช่วงของฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กำชับให้อปททุกแห่งจัดเหตุแผนเผชิญเหตุอย่างเป็นรูปธรรมพร้อมกับเน้นย้ำครับให้มีการติดตามสภาพอากาศและก็แจ้งเตือนภัยล่วงหน้าให้กับให้กับพี่น้องประชาชนอย่างใกล้ชิดเพื่อลดความสูญเสียให้ได้หลายที่สุด ตามด้วยนโยบายนะครับการสร้างความโปร่งใสและก็ธรรมาภิบาลที่ได้ให้สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดยโสธรชี้แจงหน่วยทางแนวทางโครงการปักหมุดพื้นที่เสี่ยงต่อการทุจริตเพื่อให้อปท.เองเพิ่มความระมัดระวังและก็ป้องกันการทุจริตเชิงรุกไฮไลท์สำคัญของการประชุมนะครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือการผลักดันหลักสูตรนะครับประถมศึกษา อี เอฟ สำหรับเด็กอายุ สามถึงหก ปีเพื่อสร้างทักษะชีวิตและก็ภูมิคุ้มกันทางยาเสพติดตั้งแต่ต้นทางเน้นการสร้างปฏิสัมพันธ์เชิงบวกระหว่างเด็กกับคู่พ่อแม่และกับหมู่พร้อมดึงทุกภาคส่วนนะครับเข้ามามีความร่วมมือสร้างพลังครอบครัวอบอุ่นและก็ชุมชนเข้มแข็งที่ปัจจุบันเองจังหวัดยโสธรก็ได้ส่งบุคลากรจากอปท.เข้ารับการฝึกอบรมเพื่อพัฒนาเป็นสถานศึกษาต้นแบบ อี เอฟ แล้วจำนวนสองแห่งนำกันก่อนที่จะนำมาขยายผลเพื่ออนาคตที่ยั่งยืนของจังหวัดรวมถึงติดตามการขับเคลื่อนโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขที่เป็นการส่งเสริมให้ศาสนสถานให้ได้เป็นศูนย์กลางในการพัฒนาชุมชนและการสร้างความสามัคคีและการติดตามการใส่งบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้เม็ดเงินทุกบาททุกสตางค์ถูกนำไปใส่พัฒนาจังหวัดและก็เกิดประโยชน์สูงสุดแก่พี่น้องประชาชนครับ